สวัสดีครับคุณผู้ชมครับกลับมาพบกันอีกแล้วครับท่านโดยวันนี้นั้นก็มีสถานการณ์หลายต่อหลายเรื่องนะครับท่านผู้ชมทั้งเรื่องของโรงงานหมิงตี้ที่เกิดประสบปัญหาในการตุ้มตุ้มตามตามเมื่อคืนนี้นั้นก็ส่งผลให้ประชาชนทั้งหลายนั้นได้รับผลกระทบอย่างมากมายเหลือเกินกันเลยทีเดียวนะครับท่านผู้ชมและก็ตอนนี้หลังจากที่มีการไหม้โรงงานหมิงตี้นั้นโดยมีการเปิดภาพมุมสูงไฟไหม้โรงงานกิ่งแก้วระเบิดแรงอีกรอบแล้วก็เฮลิคอปเตอร์สองลำบินช่วยแต่ยังไม่เป็นผลแล้วก็มีการสั่งอพยพนะครับท่านผู้ชมในประชาชนทั้งหลายที่อยู่ในรอบบริเวณรัศมีห้ากิโลเมตรนั้นแต่ตอนนี้ลมเปลี่ยนทิศเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับโดยขยายพื้นที่เสี่ยงเป็นสิบกิโลเมตรรอบโรงงานกิ่งแก้วที่เกิดประสบปัญหาไฟไหม้นั้นโดยประกาศขยายรัศมีพื้นที่เสี่ยงภัยจากห้ากิโลเมตรเป็นสิบกิโลเมตรเหตุกระแสลมเปลี่ยนทิศจากโรงงานกิ่งแก้วไฟ ไหม้นะครับโดยที่ผมอ้ำอึ้งไปเมื่อกี้ไม่ใช่อะไรเดี๋ยวกลัว YouTube จะหาว่าเป็นการเอาข่าวไอ้นั้นมาหรือเปล่านั้นเดี๋ยวก็จะโดนจับตามองอีกก็ไม่ที่จับตามองนะครับท่านผู้ชมท่ามกลางพลเอกประยุทธ์ตอนนี้นั้นก็ส่งผลให้บรรดากองแช่งทั้งหลายแหล่นั้นรู้สึกว่าจะกระดีกระดาเป็นพิเศษเหลือเกินกันเลยทีเดียวไม่ทราบว่าเป็นเพราะอะไรครับท่านหลังจากที่พลเอกประยุทธ์ได้ ไปถ่ายรูปนะครับกับประธานหอการค้าจังหวัดสุรินทร์แต่เดี๋ยวก่อนนะครับท่านผู้ชมไปถ่ายไม่พอนั้นสรุปว่าประธานหอการค้าสุรินทร์นั้นติดโควิดประยุทธ์เลยต้องกักตัวกันไปที่เรียบร้อยแล้วหลังจากถ่ายรูปใกล้ชิดก็ไปที่จับตามองอย่างดุเดือดกันเลยทีเดียวว่าต่อจากนี้นั้นพลเอกประยุทธ์ของผมนั้นจะติดโควิดหรือเปล่านั้นก็ส่งผลให้กองแช่งทั้งหลายแหล่สุดแท้แต่คารากาซังนั้นรู้สึกว่าจะดีใจอย่างสุดตีนกันเลยทีเดียวนะครับท่านผู้ชมไม่ทราบว่าเป็นเพราะอะไรเหมือนกันส่วนพลเอกประยุทธ์ก็ยัง top form ไม่หยุดยั้งอะไรของมันอีกว่าเนี่ยเดินหน้ายุทธศาสตร์ชาติเพื่อก้าวเป็นรัฐบาลดิจิตอลโปร่งใสตรวจสอบได้ครับท่านอันนี้ก็เป็นประโยคบอกเล่ามาจากพลเอกประยุทธ์นะครับท่านผู้ชมโดยอาจจะเป็นแค่ประโยคที่เป็นควันแล้วก็ลอยเคว้งไปกับอากาศหรือเปล่านั้นก็ไม่อาจแน่ใจแต่ที่แน่ใจวันนี้สิจ้าครับท่านนักวิ่งสี่คูณร้อยยิ่งกว่าฮูเซนโบอีกนั้นโดยสิระวิ่งทะลุเมนนั้นตอนนี้ก็ได้ไปขึ้นศาลหลังจากที่อ่ะสิระขึ้นศาลฟ้องเสรีพิศุทธ์เหตุว่าโดนหมิ่นประมาทในการขาดประชุมบ่อยแล้วก็หวังเบี้ยประชุมนะครับท่านผู้ชมกรรมาธิการนั้นและศาลนัดฟังคำสั่ง ยี่สิบเก้า กรกฎาคมนี้ส่วนด้านพลเอกเสรีพิศุทธ์ได้เข้าให้ปากคำกับกกตปมยื่นร้องสอบสิระครับท่านแจ้งข้อมูลเท็จในการสมัครเลือกตั้งสส เหตุปิดปิดเรื่องต้องคำพิพากษาจำคุกชี้หากผิดจริงมีโทษจำคุก หนึ่งถึงสอง ปีแล้วก็ตัดสิทธิ์สิบปีนะครับท่านผู้ชมทำให้ผมหวนนึกไปถึงเฮ้ยนั่งลงไอ้นักโทษกันไปที่เรียบร้อยกันเลยทีเดียวก็ไม่ทราบว่าที่พลตำรวจเอกเสรีพิศุทธ์หมายถึงในวันนั้นคือใครผมอยากจะรู้เหลือเกินก็ต้องติดตามอีกทีส่วนสมชัยศรีสุทธิยากรอดีตกกตก็ได้ออกมาพูดถึงประยุทธ์บอกว่าถ้าเกิดทำอะไรไม่ได้ก็อย่าอยู่ให้เป็นภาระของประเทศเลยนะครับท่านผู้ชมโดยประชาชนบางกลุ่มนั้นก็บอกว่าประยุทธ์อยู่เพิ่มเป็นหนึ่งวันนั้นก็ได้กับว่าเป็นภาระชาติไปอีกหลายปีเลยซึ่งผมก็ เห็นด้วยดีไหมวะเออเห็นด้วยเห็นด้วยนะครับท่านผู้ชมก็เป็นกระแสข่าวที่ออกมาจากประชาชนทั้งหลายไม่ทราบว่าเป็นเพราะอะไรส่วนตอนนี้นั้นมีการออกมาแฉกันอย่างมากมายเหลือเกินในการที่จะ ไม่ให้แพทย์ฉีดวัคซีนเข็มที่สามซึ่งเป็นไฟเซอร์นั้นแม้กระทั่งตอนนี้สมรักคำสิงห์ก็ยังติดโควิดนะครับท่านผู้ชมหลังจากที่ได้รับชีโนแวคเป็นที่เรียบร้อยแล้วสองเข็มขนาดนักมวยยังโดนก็ไม่ทราบว่าจะต้องทำอย่างไรต่อไปดีสำหรับประชาชนทั้งหลายนั้นโดยตอนนี้มาเริ่มรีวิวข่าวกันข่าวแรกกันก่อนนะครับท่านหลังจากที่ โรงงานกิ่งแก้วอะไรแถวๆนั้นเกิดอาการไฟไหม้อะไรต่างๆนานานั้นก็ส่งผลให้ประชาชนทั้งหลายรวมถึงนักข่าวนั้นก็อยากจะได้ความเห็นของพลเอกประวิตรครับท่านผู้ไม่รู้อะไรเลยแม่มึงเอ้ยอะไรของมันวะเนี่ยก็สรุปคือชิ่งตามเดิมครับท่านโดยอันนี้มติชนออนไลน์แจ้งเข้ามาโดยไม่ตอบคำถามสื่อประวิตรสั่งเก็บไมค์สื่อทำเนียบรอถามข่าวโรงงานย่านกิ่งแก้วตุ้มตุ้มตามตามนั้นแล้วก็โดนเมินเดินขึ้นรถทันทีก็ไม่ทราบว่าเป็นเพราะอะไรนะครับท่านผู้ชมอยู่ไปก็จะหนักอะไรหรือเปล่านั้นผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะว่าหนักอะไรแต่ที่แน่ๆเมินในการตอบคำถามครับท่านเปรียบสมุดเอ้ยเปรียบประหนึ่งดุดเออมันอยู่ในโลกของความฝัน ไม่รู้จะพูดอย่างไรดีซึ่งในระหว่างที่ประวิตรกำลังจะเดินขึ้นรถยนต์ที่จอดรออยู่เพื่อเดินออกจากทำเนียบรัฐบาลสื่อมวลชนได้ถามกรณีตุ้มๆตามๆที่โกดังเก็บสารเคมีของบริษัทมิงตี้เคมีคอน ว่ากันไปแถวสมุทรปราการอำเภอบางพลีในช่วงกลางดึกที่ผ่านมาแต่ประวิตรผู้ไม่รู้อะไรเลยเจ้าของท่าเดินเต้นนกเอี้ยงในตำนานนะครับท่านผู้ชมลุ้นแทบตายเมื่อไหร่มันจะเดินถึงนั้นได้เกาะของเกาะขาเกาะบ่าชาวบ้านชาวช่องเขา เดินลงแทบจะไม่ไหวแล้วนั้นโดยประวิตรก็ยังคงเงียบและไม่มีการแสดงท่าทีใดๆแล้วมุ่งหน้าอย่างตั้งใจเดินขึ้นรถยนต์ที่จอดอยู่ทันทีโดยผู้สื่อข่าวรายงานอีกว่าการปฏิเสธให้สัมภาษณ์ครั้งนี้ถือเป็นครั้งที่สามตั้งแต่ให้สัมภาษณ์กรณีเยียวยาแรงงานที่ได้รับผลกระทบจากการสั่งปิดแคมป์คนงานเมื่อวันที่สามสิบมิถุนายนที่ผ่านมานะครับท่านผู้ชมก็ออกมาจากบิ๊กป้อมหรือที่ผมมักจะเรียกว่าประวิตรนะครับท่านผู้ชมเจ้าของท่าเดินเต้นนกเอี้ยงนั้นโดยเป็นขวัญใจเหลือเกินสำหรับสิระเจนจาคะก็ไม่รู้ว่าจะพูดอย่างไรต่อไปดีส่วนประชาชนทั้งหลายฟังอยู่ข่าวนี้ทำให้ท่านนั้นยิ้มน้อยยิ้มใหญ่หรือไม่นั้นก็ไม่อาจแน่ใจครับท่านแต่ที่แน่ๆตอนนี้บรรยงพงษ์พาณิชย์ก็ชี้เปิดประเทศหนึ่งร้อยยี่สิบวันแค่ปราสาททรายแนะประยุทธ์หุบปากเดี๋ยวรู้โง่จริงนะครับท่านผู้ชมอันนี้ก็ต้องโชว์ให้ดูก่อนโดย คุณบรรยงพงษ์พาณิชย์ก็ได้ออกมาบอกว่าให้ประยุทธ์นั้นหุบปากไปซะเพราะถ้าเกิดยิ่งพูดจะยิ่งโง่อะไรประมาณนี้หรือเปล่าซึ่งผมก็เห็นด้วยนะเออเห็นด้วยไหมว่าเอออาจจะเห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วยก็ไม่แน่ใจแต่ที่แน่ๆนายบรรยงพงษ์พาณิชย์โพสต์ถึงประยุทธ์ปมปราสาททรายกับการเปิดประเทศในหนึ่งร้อยยี่สิบวันแนะให้หุบปากบ้างเถอะครับท่าน บางทีการหยุดพูดให้คนคิดว่าคุณโง่ดีกว่าการออกมาพูดแล้วก็ทำให้รู้ว่าคุณนั้นโง่จริงๆนะครับท่านผู้ชมอันนี้ไม่ใช่มาจากผมนะอันนี้มาจากบรรยงพงษ์พาณิชย์นะครับท่านผู้ชมโดยถ้าเกิดเราเลือกที่จะฉลาดกว่านี้ไม่ได้นั้นก็ควรเลือกที่จะโง่ให้น้อยลงแต่อันนี้บรรยงเขาไม่ได้เขียนอันนี้ผมเติมเข้าไปให้ซึ่งผมก็อาจจะเห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วยนั้นก็ไม่อาจแน่ใจนะครับท่านผู้ชมแต่สลิมลอดช่องนั้นอาจจะเต้นแรงเต้นกาอย่างมากมายก่ายกองกันเลยทีเดียวก็สรุปว่าพร้อมกับตีความแซนด์บ็อกเท่ากับปราสาททรายจนกลายเป็นเรื่องดราม่าทั้งที่ความจริงแล้วกระบะทรายหมายถึงพื้นที่ไว้อ๋อกักตัวเกี่ยวกับการทดลองการท่องเที่ยวต่างๆนานานะครับท่านผู้ชมก็สรุปว่าเป็นแบบนี้นะ บางทีการหยุดพูดให้คนคิดว่าคุณโง่ดีกว่าพูดออกมาแล้วทำให้รู้ว่าโง่จริงๆอุ้ยตายแล้วตายแล้วมาต่อว่าพลเอกประยุทธ์ของผมด้วยเรื่องจริงแบบนี้ได้หรือไม่อย่างไรนั้นก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับท่านผู้ชมก็เป็นสิ่งที่น่าจับตามองอย่างดุเดือดกันเลยทีเดียวโดยตอนนี้สถานการณ์การไฟไหม้นั้นก็ยังคงคุกรุ่นอยู่ไม่ทราบว่าจะต้องทำอย่างไรต่อไปดีครับท่านแต่ที่แน่ๆตอนนี้รู้สึกว่าจะเกิดปัญหาคาราคาซังแล้วนะครับท่านไม่ทราบว่าจะเป็นเรียกว่าสุนัขกัดกันเองหรือเปล่านั้นก็ต้องจับตามองหลังจากที่ตอนนี้สุภชัยใจสมุทรซึ่งอยู่พรรคภูมิใจไทยนั้นก็ได้มีปัญหาคาราคาซังครับท่านกับสิระณภูเก็ตโดยไม่ทราบว่าเป็นเพราะอะไรเหมือนกันแต่ที่แน่ๆสิระลั่นไม่ขอโทษไม่ได้พาดพิงใครถามสุภชัยราคาค่าตัวเท่าไหร่อันนี้ก็ต้องโชว์ก่อนเลยว่าเป็นเรื่องจริงนะครับท่านผู้ชมโดยออกมาวันนี้เลยโดยได้มีปัญหาในเรื่องการพูดเรื่องวัคซีนต่างๆนานานั้นโดยสิระก็ออกมาบอกว่าจะพร้อมแฉไอ้คนที่เตะถ่วงวัคซีนนี้ซึ่งก็ไม่ทราบว่าจะเป็นมวยล้มต้มคนดูหรือเปล่าโดยตอนนี้ผมกำลังเลื่อนหาข่าวครับท่านอ๋อเจอแล้วหลังจากที่เรื่องนี้เป็นประเด็นที่สิจ้าณภูเก็ตออกมาตุ้มตุ้มตามตามบ้าบ้าบอคอแตกอะไรนี้เหตุเนื่องมาจากฝากไปอบรมมารยาทโดยมติชนออนไลน์ส่งเข้าประกวดโดยสุภชัยครับท่านซัดแหลกทั้งสิระแล้วก็หมอบุญฝากบิ๊กป้อมแล้วก็ธรรมนัสอบรมเด็กตัวเองทำตัวหิวแสงแฉเรื่องวัคซีนก็จะต้องทำอย่างไรต่อไปดีนั้นก็ไม่อาจแน่ใจแต่ที่แน่ใจนั้นได้มีการออกมาบอกจากสุภชัยใจสมุทรว่าแบบสิระนี่มันไม่มีราคาโดยสุภชัยลั่นใครควรเอาไปกุดหัวกันแน่ถามจริงๆสิระห่วงประชาชนจริงหรือแฉแล้วพูดอ๋อกราบอกขอโทษพฤติกรรมน่ารังเกียจอุ้ยตายแล้วตายแล้วก็เป็นการบอกว่าเป็นพฤติกรรมน่ารังเกียจนะครับท่านผู้ชมมีบางช่วงบางตอนบอกว่าเป็นคนหิวแสงกับหายแฝดนั้นก็ไม่ทราบว่าต้องทำอย่างไรต่อไปดีแต่เรื่องนี้ดันไปเข้าหูสิระทันทีครับท่านจากนักวิ่งสี่คูณร้อยซึ่งก็ฮูเซนโบยังต้องชิดซ้ายชิดขวานะครับท่านหลังจากที่วิ่งทะลุเมนวันนั้นในการหนีม็อบนั้นโดยอันนี้มติชนส่งเข้าประกวดอีกแล้วโดยสสอย่างท่านมีราคาหรือสิระสวนกับสุภชัยใจสมุทรที่อยู่พรรคภูมิใจไทยนั้นโดยถามแล้วว่าท่านมีราคาด้วยหรือย้ำวัคซีนทางเลือกต้องมีเหมือนรถเมล์ที่มีทั้งฟรีแล้วก็ทั้งเสียเงินนะครับท่านผู้ชมก็ไม่ทราบว่าโยงไปรถเมล์ฟรีได้อย่างไรนั้นก็ไม่อาจแน่ใจแต่ที่แน่ใจตอนนี้ได้ออกมาฟัดกันนัวแล้วก็เป็นสิ่งที่ประชาชนทั้งหลายนั้นรู้สึกว่าจะมองแล้วเป็นเรื่องที่ทุเรศสิ้นดีหรือเปล่านะผมก็ไม่อาจแน่ใจก็ต้องข้ามผ่านมันไปก่อนครับท่านอือหือ อ่าประยุทธ์กักตัวแล้วหลังถ่ายรูปใกล้ชิดประธานหอการค้าสุรินทร์ที่ติดเชื้อโควิดแล้วก็ตอนนี้มีสถานการณ์ออกมาอีกด้วยว่ามีผู้ที่ประยุทธ์ไปเซลฟี่เขามาขอถ่ายรูปอะไรนี้แต่ก็ยังไม่ได้เป็นที่ยืนยันนะครับท่านผู้ชมผมก็เลยต้องข้ามผ่านมันไปก่อนแต่ที่แน่ๆเปิดมาเจออะไรกันอีกวะเนี่ยโอ้มีแต่ความล้มเหลวเพื่อไทยอัดประยุทธ์ล้มเหลวซ้ำซากมองไม่เห็นความทุกข์ประชาชนแล้วก็กอดอำนาจของตนบนกองซากศพแล้วก็เป็นสิ่งที่ออกมาจากพรรคเพื่อไทยนะเว้ยเฮ้ยบอยโอสามร้อยดักฟังทั้งหลายแหล่ฟังอยู่มึงอย่าเพิ่งยิ้มฟังข่าวต่อก็เป็นที่วิพากษ์วิจารณ์อย่างรุนแรงกันเลยทีเดียวครับท่านไม่ทราบว่าต้องทำอย่างไรต่อไปดีทั้งเรื่องสุภชัยเดือดถามสิระใครควรเอาไปกุดหัวซัดหมอบุญช่างกล้าก็โดนสิระออกมา ถามอย่าง เร่งด่วนกันเลยทีเดียวสสอย่างท่านมีราคาหรือนี่นะครับท่านผู้ชมก็เป็นสิ่งที่ออกมาเรื่อยๆตอนนี้รู้สึกว่าปรสิตจะฟัดกันนัวเอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่อุ้ยตายแล้วตายแล้วระหว่างพรรคร่วมรัฐบาลนั้นกำลังฟัดกันนัวนะครับท่านผู้ชมเราก็ต้องติดตามอีกทีว่าไอ้ตัวถ่วงตัวเนี่ยมันซึ่งไม่รู้ว่าตัวไหนเหมือนกันนั้นที่ทำการเตะถ่วงวัคซีนแล้วก็มีเอกสารหลุดออกมานั้นซึ่งอ่าอนุทินก็ได้ทำการยอมรับแล้วว่าเป็นเอกสารที่หลุดออกมาจริงก็จะเป็นอย่างไรต่อไปนั้นรู้สึกว่าตอนนี้จะโดนทัวร์ลงไม่หยุดยั้งกันเลยทีเดียวครับท่านก็เป็นสิ่งที่ประชาชนชาวไทยนั้นจะต้องเจออีกมากมายก่ายกองเหลือเกินกันเลยทีเดียวส่วนกลับมาที่ข่าวนี้สักเล็กน้อยถึงปานกลางนะครับท่านผู้ชมหลังจากที่วันนี้สิระได้เดินทางไปแจ้งความหมิ่นที่เสรีพิศุทธ์ทำการหมิ่นนั้นโดยพลตำรวจเอกเสรีพิศุทธ์ได้เคยพูดเมื่อวันที่สิบกันยายนปีหกสามได้ทำหนังสือด่วนที่สุดถึงประธานสภาผู้แทนราษฎรทำนองว่าไม่สามารถร่วมงานกันได้เนื่องจากโจทก์ก็คือนายสิระเจนจาคะนั้นไร้ความรู้อุ้ยถูกใจเหลือเกินเว้ยเฮ้ยเนื่องจากโจทก์ไม่มีความรู้และไม่สนใจปฏิบัติหน้าที่ขาดการประชุมบ่อยครั้งและเข้าประชุมครั้งละหนึ่งนาทีหรือไม่เกินหนึ่งชั่วโมงเพียงแค่หวังเบี้ยประชุมเท่านั้นและข้อความอื่นล้วนเป็นเท็จทำให้โจทก์ได้รับความเสียหายเสื่อมเสียชื่อเสียงถูกดูหมิ่นเกียรติชังจึงนำมาเป็นคดีฟ้องต่อศาลให้พิจารณาลงโทษจำเลยด้วยซึ่งก็คือพลตำรวจเอกเสรีพิศุทธ์นะครับท่านผู้ชมก็ต้องจับตามองต่อไปว่าจะเป็นอย่างไรแต่ที่แน่ๆตอนนี้สถานการณ์ของโรงงานกิ่งแก้วอะไรสักอย่างนี้โรงงานหมิงตี้นั้นก็ยังคงคุกรุ่นอยู่ครับท่านแต่ที่แน่ๆตอนนี้อาจจะคุกรุ่นยิ่งกว่าเดิมหากได้ยินข่าวนี้โดยวันนี้โควิดพุ่งไปถึง หกพันหนึ่งร้อยหกสิบหก รายแล้วก็ชีวาวายไปห้าสิบรายโดยทั้งประเทศตายไปแล้ว สองพันสองร้อยเจ็ดสิบหก รายแล้วก็ติดเชื้อสะสม สองแสนแปดหมื่นแปดพันห้าร้อยสาม รายโดยติดเชื้อสูงสุดใน สี่สิบแปด วันโดยห้าวันตายจ่อสามร้อยนะครับท่านผู้ชมก็นับว่าอื้อหือ มันยังก็ยังเลือกการที่จะเอาวัคซีนบ้าๆบอๆคอแตกนะครับท่านผู้ชมซึ่งประชาชนทั้งหลายพูดออกมาแบบนี้นะผมไม่ได้พูดเองนะก็คือวัคซีนชิโนแวคไม่ทราบว่าต้องทำอย่างไรต่อไปดี ก็ผ่านเรื่องนั้นมาก่อนครับท่านโดยตอนนี้ก็ได้มีการตั้งคำถามมากมายเหลือเกินกันเลยทีเดียวว่าเอ๊ะทำไมไอ้รถดับเพลิงอะไรทั้งหลายแหล่นี้ที่จะใช้ไปดับนั้นบางทีมันจะใช้ดับไม่ได้นะครับท่านต้องใช้รถที่สามารถที่จะใส่โฟมในการดับเพลิงได้แต่อันนี้ก็มีอ้าไฟไหม้เหตุด่วนเหตุร้ายรถน้ำแรงดันสูงมันหายไปไหนหมดวะไม่เร็วเหมือนตอนมาสลายม็อบเลยนะครับก็เป็นสิ่งที่ประชาชนทั้งหลายออกมาแถลงเรียนไว้ในทวิตเตอร์ส่วนเดลินิวก็บอกว่าสำหรับตัวรถที่เป็นรถที่ผลิตจากเกาหลีในรถบรรจุน้ำได้ หนึ่งหมื่นสองพัน ลิตรและแยกบรรจุโฟมได้อีกหนึ่งร้อยห้าสิบ ลิตรสำหรับดับเพลิงหรือควบคุมเพลิง ใส่ถังย้อมสีร้อยลิตรที่ไม่มีอันตรายต่างๆนานานั้นก็เป็นที่จับตามองนะครับท่านผู้ชมว่ารถฉีดน้ำนี่มันจะเอามาฉีดแต่ผู้ชุมนุมหรือไม่อย่างไรนั้นก็เป็นสิ่งที่ประชาชนทั้งหลาย ตั้งหน้าตั้งตาในการอยากจะรู้เหลือเกินก็ต้องติดตามต่อไปว่ามันจะเป็นอย่างไรส่วนเมื่อวานนี้ตูนบอดี้สแลมโดนทัวร์ลงไม่หยุดยั้งนะครับท่านผู้ชมไม่ทราบว่าเป็นเพราะอะไรหลังจากที่ออกมาถามว่าทักษิณนี่เขารวยไหมเนี่ยเขามีเงินเท่าไหร่เนี่ยผมอยากจะรู้จริงๆบางคนทำงานตั้งนานนะอยากได้เงินแค่ล้านเดียวเขาก็มีความสุขแล้วแต่ทักษิณมีเงินเท่าไหร่เขามีความสุขไหมนั้นก็ประสบปัญหาในการโดนทัวร์ลงไม่หยุดยั้งครับท่านโดยตูนบอดี้สแลมได้ออกมาพูดเมื่อวานไม่รู้ว่าพามหรือเปล่าอ๋อไม่ใช่เมื่อวานนะครับท่านผู้ชมเป็นสิ่งที่ชาวเน็ตนั้นได้ขุดคลิปอดีตชาติชั่วนาตาปีมาโดยบอกว่าผมไม่ใช่เสื้อแดงเสื้อเหลืองนะแต่ผมอยากให้สัมภาษณ์ทักษิณเขามีเงินเท่าไหร่บางคนต้องงานแต่ต้องเออบางคนต้องการแค่มีเงินล้านก็มีความสุขแล้วแต่เขามีเท่าไหร่ผมดูว่าเขาไม่น่าจะมีความสุขนะครับท่านผู้ชมก็เป็นสิ่งที่ออกมาจากตูนบอดี้สลิมครับท่านโดยบอดี้สแลมตอนนี้อาจจะเปลี่ยนแปลงเป็นบอดี้สลิมแล้วหรือเปล่านั้นก็ไม่อาจแน่ใจแต่ได้มีการออกไปขุดนะครับท่านว่ามีสวหนึ่งในสองร้อยห้าสิบตัวเอ้ไม่ใช่คนครับคนโอ้ยตายแล้วตายแล้วนึกว่าเป็นตัวได้อย่างไรเนี่ยก็มีคนนามสกุลเดียวกับตูนบอดี้สแลมด้วยนะครับท่านผู้ชมซึ่งเป็นนามสกุลคงมาลัยนั้นก็ต้องติดตามต่อไปว่าจะเป็นอย่างไรโดยตอนนี้สถานการณ์เต็มไปด้วยความบึมครึมไอ้พวกที่บอกว่าไม่ใช่เหลืองไม่ใช่ทั้งแดงนั้นส่วนใหญ่ก็จะเป็นสลิมนะครับท่านผู้ชมแต่ว่าจะเป็นสลิมปนลอดช่องด้วยหรือเปล่านั้นก็ไม่อาจแน่ใจก็เป็นที่จับตามองโดยทัวร์ลงไม่หยุดยั้งครับท่านบางคนก็บอกว่าเสื่อมศรัทธากันเลยทีเดียวก็ไม่ทราบว่าจะต้องทำอย่างไรต่อไปดีแต่ที่แน่ๆเรื่องอลเวงยังไม่จบอะไรกันของมันวะเนี่ยโดยพรรคพลังประชารัฐ top form ไม่หยุดยั้งนะครับท่านผู้ชมเรื่องการทำ new low สสขายขี้ไก่เลยหลังก็ได้ไปด่าว่าคนอื่นคนนู้นคนนี้มีการเตะออกจากกลุ่มไลน์แล้วก็กลับมาในกลุ่มไลน์ใหม่อะไรนี้แต่อันนี้มาอีกแล้วโอ้ไทยรัฐแจ้งเข้ามาโดย อี เอ ไม่ใช่ปรินาโทรคุยสิระยันพี่น้องจบศึกหนุนเลขาพลังประชารัฐคนละข้างนะครับท่านผู้ชมก็ออกมาแบบนี้โดยหลังจากที่แฮชแท็กอหวลได้ออกมาจากโพสต์ของเอปรินานั้นก็ส่งผลให้เธอนั้นโดนแจ้งความอ่ะโอ้ โดน อ่าอหวลซึ่งก็คือวิรัตรัตนเศรษฐ์นั้นนะครับท่านผู้ชมได้เดินทางไปแจ้งความหมิ่นประมาทไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วและบอกว่าจะฟ้องเป็นกรรมเป็นกรรมไปนั้นก็รู้สึกว่ากรรมจะไปตามสนองมันเมื่อไหร่นั้นก็ไม่อาจแน่ใจแต่ที่แน่ๆปรินาจัดหนักกลุ่มคนบางคนมองแต่ตัวเองเป็นหลักตอนนี้ทุกคนก็บอบช้ำจากโควิด สิบเก้า เหมือนกันหมดจากปมพยาบาลรณรงค์อารยะขัดขืนรัฐบาลผ่านโลกโซเชียลแล้วก็ย้อนแสบช่อพนิกาแคมเปญจะเปิดจุดๆๆทำไม อ๋อกูจะเปิดมึงจะทำไมซัดตอนนี้ใครเชื่อก็แย่แล้วถามความน่าเชื่อถือคุณช่อจะมีมากกว่ารัฐบาลหรือครับท่านอันนี้เอปรินาบอกออกมานะครับท่านผู้ชมว่าถามความน่าเชื่อถือคุณช่อจะมีมากกว่ารัฐบาลหรือก็ไม่รู้มันเป็นมุดรูอยู่อยู่ในฟาร์มขี้ไก่หรือเปล่านั้นก็ไม่อาจแน่ใจส่วนอันสุดท้ายเอยืนยันขัดแย้งในพลังประชารัฐจริงแต่จบแล้วจริงๆสำหรับกับสิระเจนจาคะไม่เคยทะเลาะกันเพิ่งพูดคุยโทรศัพท์กันอยู่เลยว่ามึงอย่าเพิ่งตายไม่ใช่ไม่ใช่มึงอย่าเพิ่งตายยังไม่มีโดยเพิ่งคุยโทรศัพท์คุยกันอยู่เลยให้คำนิยามตนเองกับนายสิระเหมือนลักษณะพี่หยิกน้องน้องหยิกพี่มากกว่านะครับท่านผู้ชมก็ออกมาทำการเป็นแบบเบิกกับว่าเก๋ไก๋สไลเดอร์หรือเปล่านั้นก็ไม่อาจแน่ใจโดยตอนนี้นั้น ปรินาไกรคุปครับท่านกับนายวิรัชรัตนเศรษฐ์ประธานวิปรัฐบาลนั้นก็มีปัญหาเรื้อราคาราคาซังหรือแม้แต่เลยไปถึงความคิดเห็นเรื่องเลขาธิการคนใหม่ที่เอปรินาเหน็บใส่สิระเจนจาคะสสกทมจากพรรคเดียวกันนะครับท่านผู้ชมก็ต้องติดตามอีกทีว่าจะเป็นอย่างไรโดยได้ออกมาหาแสงหิวซีนไม่หยุดยั้งกันเลยทีเดียวตามที่ประชาชนทั้งหลายบอกออกมาแบบนี้นั้นผมก็บอกว่าเออก็ว่ากันไปครับท่านไม่ได้ขัดข้องอะไรก็เป็นสิ่งที่น่าจับตามองอย่างดุเดือดกันเลยทีเดียวแล้วก็จะมีอะไรเพิ่มเติมหรือไม่อย่างไรในกรณีที่ไฟไหม้โรงงานหมิงตี้ย่านบางพีในซอยกิ่งแก้วอะไรแถวๆนี้นะครับท่านผู้ชมโดยตอนนี้ขยายอาณาเขตในการที่อพยพจากห้ากิโลเมตรเป็นสิบกิโลเมตรเป็นที่เรียบร้อยแล้วก็เป็นสิ่งที่รวบรวมมาแถลงข้างต้นนะครับท่านผู้ชมว่ารัฐบาลจะจัดการเรื่องนี้ยังไงหรือว่ากำลังจะฝังชิปแต่ว่าหวังว่าอย่าให้ชิปมันหายก็พอครับท่านผู้ฟังที่เคารพหากชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้สักเล็กน้อยถึงปานกลางขณะนี้ถ้ากำลังรับฟังข่าวจากสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยหรือป่านั้นก็น่าจะใช่หรือไม่ใช่นั้นก็ let it be ครับท่านผู้ฟังที่เคารพจบข่าวสวัสดีครับจบผิดจบถูกมั่วหมดแล้วขอบคุณทุกท่านที่มารับชมนะครับ